สั่งเพิ่มแล้วก็ซ้ำอีกตัวเดิมไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร เราจะได้ดูว่าเส้นที่เดิม
ได้ครับอันที่ผมพูดกัดพร้อมกันทั้งหมดที่ผมอธิบายให้พี่ฟังผมอยากกัดหนึ่งสองสามเรียงมาตามที่ผมต้องการ ผมก็จะ
ต้องทีละอัน
อ่าไปทีละอันก็จะ
มีร้อยชิ้นก็ save ร้อยอัน
ปึ๊บอ่าใช่ตัดตัดปึ๊บปึ๊บเป็นดอกใช้ดอกนี้ปึ๊บปึ๊บผมก็จะมาเป็นอย่างผมใช้ตัวเลขเป็นศูนย์หนึ่ง save อันถัดไปผมก็จะเป็นศูนย์สองเนี่ยมันก็จะเรียงของผมมาเรื่อยๆเวลาที่ไป save ก็จะเรียงเหมือนกัน ผมก็จะเริ่มจากหนึ่งหนึ่งขึ้นมาพอหนึ่งปุ๊บ ก็จะเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็จะกัดตามที่เรา save ตั้งแต่แรก อันนี้คือที่ผมอธิบายพี่ตอนแรกแต่พี่มองว่ามันช้า
แค่นี้เข้าขึ้นกัด
แล้วคุณย้ายจาก
save ถ้าจะ save ก็
ซ้ายไปขวาหมดไหมหรือว่า
อ่ะทำงานนั้น
ไม่หมดครับ
คลิกเลือก
คุณเลือกตัวที่
ก็จะ
ก็คือก่อน
คุณต้องการมาด้านนี้
ใช่ใช่ครับใช่
คลิกก็ save
แต่เมื่อกี้น้องทำน้องเลื่อนทุกตัวไปทางนู้นหมดเหลืออยู่ตัวเดียวที่อยู่ตรง
อ่ะแล้วถ้าเกิดวันนั้นเกิดเออมีหลายงานมาแล้วจะทำไง
เอ่อตัวนี้
หัว
แล้วก็วาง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 ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ผมจะจะไม่ให้มันซ้ำอีกใช่มันก็คือเรียงเป็น
อ่า
บวก
job แบบอย่างนี้
ก็คืออยู่ทางนั้นแหละ
คือแยก
ก็
ครั้งเดียว
ใช่ครับ
คือจะจะไม่จะไม่
แค่นั้น
อ่า
save
อ่า
ประมาณ
นอกนั้นคือไปตามออเดอร์ของมันแหละ
เริ่มเรียงเขียนไว้ ครับ
ใช่
ว่านี้คือเซตนี้
อ่า
อันนี้ คือ
เพราะว่า
ก็
ผม
เวลา
คือเรียงเรียง
เซตนี้
ถ้าเกิดมันรวมกัน
ไว้ในนี้ถูกป่ะ
ใช่
รวม
ยังเราก็รอทีเดียว
รวมเครื่องอ่ะมันจะไม่ไปตามที่เรา
รอใช่
เวลาเธอเริ่มงาน
วนมาอย่างนี้
แสดงว่าระหว่างที่เครื่องนี้ใช้งานอยู่
ArtCAM ใหม่เธอเขียนยังไงอ่ะตัวอักษรเลยเวลาเธอเริ่มงาน ArtCAM สักเธอโตให้น้องทำงานสมมติเป็นงานฉันอยากดูลำดับในการสร้างคำอ่ะ
เออลองดูดิฉันอยากดู
แต่แรก
เออ
เข้ากันไหม
ครับ
เราพักทานข้าวกันได้ไหมหรือว่าจำเป็นจะต้องมีคนเฝ้า
เดี๋ยว ใช่ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปแต่ว่าจะต้องพักทานแต่ปกติคือพี่จะทำยาวเลยไงแต่ว่าพี่รู้ว่าเขาปุ๊บเราก็พักเลย
อ๋อ ครับ
ก็ ก็จะก็จะเรียงเรียงตามไป
เอาแบบให้ครบ
ถ้าเป็น
<laughs> ครบเลยตัวนั้นอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแบบนี้
เออ อ่า
ตัวนี้ผมจะใช้กล่องหมดเลยเพราะ
ซ้ำๆเดิมใช่ไหม
ใช่มันจะซ้ำเดิม
อ่าอ่า